โอ้ยแพ้บักโดน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฮานัมซอย 4เรากลับจากโบสถ์กัน หลังจากที่ร่ำเรียนวิชามา ความรู้เพียบครับ วันนี้เราจะมา talking about คุยกับสาวเกาหลีกัน เมื่อกี้ก็เจอตรงป้ายรถเมล์ไป 4-5 คนกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เขาบอกเขาว่า เป็นเพื่อนกับมิชิคุน
คุณชินิ
อ๋อชินจ้า เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไหมครับไม่ต้องฝั่งนี้แหละ เป็นไงครับ ความศิวิไลของเกาหลี
すっごい
ตรงนี้เราข้ามไหม
อุ๊ย
ได้ปะ
ได้ร้อยหนึ่ง
โอ้เปิดใหม่แล้ว นะครับไปฝั่งตรงข้ามนี่คือลอตเต้มาร์ทครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลอตเต้เอาเลท ช้อปปิ้ง ของแฟชั่นของแบรนด์เนม ไม่ได้กินเงินเราหรอก
เพราะเราไม่มีเงิน
เราไม่มีเงินให้กินครับ เราต้องไปตลาดอตก.อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1 องศา ตอนนี้มือแดงหมดแล้วครับถุงมือก็ไม่ได้เอามา เพราะต้องถือหนังสือ พูดถึงที่นี่เขาก็ กินง่ายอยู่ง่ายครับ แต่แพงมันเฮ้ยสาวสาวสาว เห็นอะไรไหมโอ้ยสั้นใช่ปะ หันไปหันไป
มือบัง กูเจอท่านนี่
สาวเกาหลีครับกินข้าวอยู่ อันนี้รถซัมซุงครับ SM5 SM7 สวยว้าว
ไป
ฮอนด้าเดินมา
สะดุดลัก
สะดุดหยัง อันนี้เป็นไฮมาร์ทคือ เป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าไป ก็ถือว่าถูกอยู่ครับ แต่ว่าที่นี่มันจะมีอยู่กึมโฮเป็นแหล่งรวมที่ถูกที่สุดแล้ว คล้ายๆพันทิปบ้านเราก็เลยไม่ค่อยสนใจที่นี่เท่าไหร่ แต่ก็มีบางอย่างที่ถูกกว่า บางอย่างก็แพงกว่า อย่างเช่นมือถือ ที่นี่จะถูกกว่า อันนี้ลอตเต้มาร์ทครับ เวลาตอนนี้ 2-3 ทุ่ม คนก็วันอาทิตย์คนเยอะ ที่นี่จะเปิดถึงเที่ยงคืน
ที่นี่มีลิฟต์ด้วย
คิดเฉยๆ คือไม่หลับครับ
ดู
ดูความยากลำบากของเราครับในการทำงานที่เกาหลี ว่าจะเป็นการอยู่การกินการท่องเที่ยว เราลำบากมาก <laughs> ดูได้จาก Facebook ที่เราเอารูปลงแต่ละอย่างคือ โหดสุดๆต้องใช้ความพยายามสูงในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตให้ได้ ค่าครองชีพก็สูง สูงกว่าเราแต่ว่าค่าเงินเขาก็ ถึงว่าแหละครับเขาก็ให้ค่าจ้างเราเยอะกว่า 3-4 เท่าของที่เมืองไทยเลย ค่าแรงที่ไทยเราทำงานโรงงานธรรมดาเราก็ได้แค่อย่างมากก็ทำโอด้วยก็หมื่น แต่ที่นี่เราก็ได้ 4-5 หมื่น ก็โอเคก็พอ แก้ขัดกันได้ ทดแทนกันได้ในเรื่องของการทำงานใช้งานที่ ทำงานเยี่ยมทาส ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลย ดูได้จากรูปที่ Facebook นะครับ สังเกตว่าเราจะแต่งตัวโทรมๆ เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีดีเท่ๆใส่เหมือนเขา ส่งกับขอทานยาจก นี่เป็นสะพานช่องด็อก หรือภาษาเกาหลีเขาเรียก ช่องด็อกเกียว สวยครับสะพานแขวนเอาสักแป๊บ ไม่มีคนฝั่งนี้ไม่มีคนเราเลือกฝั่งที่ไม่มีคน <laughs> ถ้าเราอยู่ฝั่งโน้นเราคงโดน <laughs> มองด้วยสายตาเหยียด ซ้ายมือนี่คือถ้าเดินไปจะถึงที่เราอยู่เลยแต่ว่า คงพรุ่งนี้คงถึง <laughs> เดินตามคลองไป เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังผมรู้แล้วจะร้องเพลงอะไร พี่ ส่องหน้าผมหน่อย 비가 오는 날엔 나를 찾아봐 밤을 새워 괴롭히다 비가 그쳐가면 너도 따라서 서서히 조금씩 그쳐가겠지. โอเคแค่นี้นะครับหนาว ออกเสียงไม่ได้ โอ้ เราเดินผิดฝั่งหรือเปล่าครับ <laughs> ทำไมสาวๆอยู่ฝั่งนู้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันที่แยกไฟแดงหน้า อันนี้ดู เปลี่ยนถ่ายรูปไหม
กำลังไปเรื่อย
ไดโซ
ๆ โอ้ โอ้ เชื่อ
우리는 B B B급 인생 A급이 되고 싶은 우리는 B B B 정상들 정상에 서고 싶은 우리는 B B B급 인생 A급이 되고 싶은 우리는 B B B 정상들 정상에 서고 싶은 ว้าว โอ้ อันนี้ คุณไหมครับ ใครเอ่ย ชัดปะ นี่คุณนิชคุณครับนิชคุณ นะ เข้าไปใกล้ จุดแสงส่อง ชัดไหมครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นิคุณ เขาเป็นพรีเซนเตอร์นี่เขาบอกนะ โอ้คุณนะครับ ไม่ค่อยจะ โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเนาะ
เราฝั่งไหนนะข้าว 29,000เอง โอ้แท็กซี่ที่นี่ ไปลอง ดูนะ 이제 그지라는 걸 알지만 이런 이런 걸 알지만 이제 난 이걸 알지만 끝까지 자춤에 난 네 못할 거라 내가 조금 아쉬울
ไปไหน
เก็บไปละ ยังเก็บละ เฮ้ยไม่รีบหยุดหยุดหยุด